เพราะฉะนั้นทิ้งให้เขาบริหาร แต่เราจะคุม
แต่พูดกันเรื่องรัฐบาลไม่ต้องไปอัดต้อง
ในด้านปฏิรูปประเทศ คือแก้รัฐธรรมนูญอะไรต่ออะไร
มันแผนว่ามันไม่ได้
นะครับแก้กฎหมาย เพราะฉะนั้น
มัน
สิ่งที่จะ
ไม่ได้มัน
ผิดแผกแตกต่างไปกับรัฐทหารเก่าก็คือรัฐธรรมนูญที่ผมทิ้งไว้
ทำอะไรไม่ได้ เราจะทำไม่ต้องพูดพูดก็ไม่ทำ
ท้ายอย่างเนี้ย นะครับ มันจะมีส่วนที่เป็นบริหารประเทศ ซึ่งเขาจะมี general election ส่วนที่เป็นปฏิรูปประเทศ รวมทั้งแก้รัฐธรรมนูญนะครับ มันจะมีกระบวนการเสร็จอยู่ในนั้น เพราะฉะนั้นในร่างรัฐธรรมนูญอันนี้ความจริงเราร่างไว้หลายปีแล้ว นะครับ เพื่อที่จะ split อำนาจ นะฮะ คือ เราเคยพอปฏิวัติปุ๊บ นะฮะ เราคุมฝ่ายบริหารตั้งสภาเอง แต่ครั้งนี้จะไม่เหมือนเก่า
ไม่ได้เพราะว่า
นะครับครั้งนี้จะไม่เหมือนเก่า
ถ่ายรูปถ่ายไม่ได้เพราะว่า
ตัวร่างรัฐธรรมนูญอยู่ท้ายนั่นนะ
โอเค เดี๋ยวเราคงได้พูดกันยาวต่อไปแต่ว่ารับเป็นความคิดไว้นะ
โอเค
เวลามันเคลื่อนคล้อย ผมว่าท่านจะ
เดี๋ยว
ทหารผ่านศึกท่านทหารผ่านศึกเหลืออยู่ท่านหนึ่งท่านจะร้อย
โอเคโอเคเอา
ผมก็ต้อง
ประสัย
ก็ยันนิดเดียวครับ
พูด
นะฮะ
พูด
ผม มีประเด็นเดียวที่ผมอยากจะเน้นก็คือว่าการ ที่จะปฏิรูปประเทศเนี่ย ต้องมีอำนาจอย่างที่ว่ามาครับ ต้องมี ใช้คำว่าอะไรนะครับ
รัฐาธิปัตย์
รัฐาธิปัตย์ต้องมีรัฐาธิปัตย์
ไปเนี่ยมันก็
และต้องใช้เวลาในการปฏิรูปเนี่ยนานกว่าที่ การปฏิรูปครั้งที่แล้วเมื่อตอน 2549 2 ปีไม่พอนะครับ
ใช่ที่ผมบอกเนี่ย
ไม่พอต้องยาวกว่านั้นนะครับ
ครับ
และฉะนั้นถ้าหากว่าจะ ทำให้ได้รัฐาธิปัตย์มาแล้วก็ได้สมมติว่าได้รัฐบาลที่ไม่ใช่ทหารนะฮะได้รัฐบาลพลเรือนมาเนี่ยทำอย่างไรจึงจะให้รัฐบาลพลเรือนนั้นมีรัฐาธิปัตย์เต็มเหมือนเป็นรัฐบาลทหาร ยาวพอที่จะแก้ปัญหาทุกอย่าง
ทำอะไรไม่ได้หรอก
ให้ได้ นะครับต้องไม่จำกัดว่า2 ปีหรือว่าปีครึ่งหรือ1 ปีอะไรไม่ได้ทั้งสิ้นเพราะ
เมื่อกี้ผมเรียนนะครับ
กับต้องยาว
ว่ารัฐธรรมนูญอันใหม่เนี่ย
ครับ
จะ split งานบริหารกับ split งานที่ปฏิรูปประเทศ
ปฏิรูป
และทหารจะมาคุมงานปฏิรูปประเทศ ส่วนงานบริหารปกติเนี่ยให้ใช้ general election เพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะ save ทหารไว้ด้วย แล้วก็สามารถคุมอยู่ได้ราว
ว่าไง
ที่ให้สัมภาษณ์ไป 3-5 ปี
การจะปฏิวัติ
ท่านเจอนันว่า
ก็พูด
ขออนุญาตเพิ่มอีกนิดเดียวครับขออนุญาตเพิ่มอีกนิดเดียวคือว่าผมมองปริมาณของการที่จะต้องปฏิรูปมากมาย
ยังไง เดี๋ยวเพิ่ม
ไม่ได้เพราะว่า
มหาศาลนะครับปริมาณมันเยอะ
ใช่
คิดได้ว่า
ที่ต้องใช้นะครับในหลายๆหลายๆด้าน
แต่ว่าถ้าเราจะทำอะไรก็ไม่ได้
แล้วก็
ถ้าทำมันต้องไม่พูดถ้าพูดก็ต้องไม่ทำ
เราควรไม่ควรจะทำผิดพลาดเหมือนครั้งที่แล้วอีกแล้วนะครับทำครึ่งๆกลางๆแล้วก็
ใช่ครับ
ก็รู้
มันก็กลับมาใหม่หนักกว่าเดิมอีกนะครับ
มันก็รู้เท่านี้มันก็รู้ไป
อย่างที่ผมเรียนนะครับว่า องค์กรที่จะ แก้รัฐธรรมนูญ ก็จะทั้งฉบับนะครับก็จะมีกระบวนการเสร็จ และองค์กรที่จะแก้กฎหมาย identify ว่ากฎหมายอะไรจะแก้บ้าง ก็จะมีองค์กร และอันนี้จะไปอยู่ในรัฐธรรมนูญหมดแหละ นะครับก็จะ split งาน บริหาร day to day กับ split งานปฏิรูปประเทศออกจากกัน อันนี้อยู่ในร่างกันนะครับ
ช่วยกันศึกษาดู
อาจารย์ให้เวลา3 ปีอย่างต่ำแต่ว่า5 ปีหรือ10 ปี การปฏิรูปสองระดับ
5 ปีก็พอฮะเดี๋ยว10 ปีเดี๋ยวจะ
ผมว่า
เหมือน
ไม่มีใครรู้หรอกว่า timing มันจะเป็นยังไงเพราะว่า
คืออย่างนี้ฮะ
แต่อย่างต่ำ
คำถามเยอะ
คือโมเดลแบบ road map เนี่ย
ครับ
นะครับมันคงจะต้องคิดรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ใช่
ใช่ไงใช่ไงครับ
นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาเนี้ยทำอย่างไรที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ให้ได้แล้วก่อน อย่าให้บ้านเมืองมันพัง
ใช่ครับ
ตอนนี้ต้องเอา
ครับ
ตรงนี้ซะก่อนก็แล้วก็ไอ้โมเดลที่ว่าเนี่ยมันจะมีหลายรูปแบบนะครับ แล้วก็ ไอ้ roadmap เวลาเนี่ยว่าจะเริ่มว่าเรื่องไหนจะเสร็จเมื่อไหร่อะไรยังไง
ครับ
ก็เป็น
ครับ
ต้องทำฮะต้องทำอะไรประเด็นสำคัญเวลานี้คือ
ผู้รู้เนี่ยครับ
ครับ
ผู้ชุมนุมจะเห็นด้วยไหมกับแนวคิดของเรา ถ้าเขาไม่เอามันก็ไม่จบ
ครับ
นะฮะ
เออ
<laughs> แล้วก็คือทหารเนี่ย เราอาจจะมี connection ที่มีความสัมพันธ์ที่จะพูดกันด้วยเหตุด้วยผลได้ นะครับ แต่ว่า
ใช่ใช่ใช่
รัฐบาลต้องหัก
และต้องเข้ามา
แล้วล้มไปให้ได้
ครับ
นะครับ
ใช่ครับไอ้ตัวนั้นเป็นคีย์
นะฮะรัฐบาลต้องหักแล้วล้มไปให้ได้โดยได้รัฐาธิปัตย์อย่างที่ท่านว่า
ตัวแรก ที่หนึ่ง
ครับ
ส่วนทหารต้องใช้ connection
ต้องมีสัญญาที่ว่าไม่ให้มันนักการเมือง
อีกประเด็นก็คือผู้ชุมนุม
มัน
จะต้องเห็นด้วย
กลับไป
เห็นคล้อย
เร็วเร็ว
ในแนวทางปฏิบัตินี้มันจึงจะไปได้ครบถ้วนนะครับ
กรุงเทพมันไม่
โอเคผมฟัง
ครับท่านประธานอยากจะสรุปไหมครับ
อยากจะสรุปอยากสรุป
ผมคิดว่า เราคงจะ
เสียไม่จ่ายเลย
สรุปหน่อย
ให้ทางออกที่เด็ดขาดไม่ได้แต่ว่าอย่างน้อยวันนี้เราน่าจะมี resolution นะฮะ
สรุป ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่สรุปนิดหน่อยสรุปนิดหน่อยแล้วก็เราจะได้มีประเด็นว่ากันให้เป็นรูปธรรมเลยนะครับผมก็อยากจะขอสรุปในนามของทุกท่านนะครับ
ให้ได้ resolution นะครับ
แล้วก็ขอบคุณด้วยว่า รู้สึกว่าท่านจะเห็นด้วยว่า เราเป็นรัฐบุคคลนะครับรัฐบุคคล statesman non-partisan politics แล้วก็เป็นกลุ่มที่ หวังดีเป็นกลางเราทำงานเพื่อชาติเสียสละไม่มีใครบังคับ ก็มาพบกันในวันนี้นับว่าเป็นนิมิตที่ดี ผมจดดูนะครับ จากการอภิปรายของทุกท่านที่กรุณาให้ความคิดเห็นหนึ่ง ก็เห็นว่าประเทศไทยต้องปฏิรูปนะครับ ประเทศ ขอโทษนะครับผมขออ้างหนังสือผมหน่อย ตั้งแต่เรามีหน้าที่ปราบคอมมิวนิสต์อะไรต่ออะไรมาแล้วก็เห็นว่าระบบของเรามันล้มเหลว108แล้วก็ประเทศไทยในอนาคตก็จะเดี๋ยวเพิ่งไปนะเดี๋ยว
เดี๋ยวผมมีประชุม
หนึ่งนาทีอาจารย์หนึ่งนาที
นิดเดียวนิดเดียวอาจารย์นิดเดียว
ว่าจะ108ก็จะต้องมีการปฏิรูปประเทศและมีทุนพิมพ์เขียวให้ด้วยอะไรด้วยแต่ว่าเขาก็ไม่ฟังเขาไม่ได้ทำอาจารย์ชื่อชัยนั่นก็อยู่นี่อาจารย์นี่ข้อสอง ที่จะปฏิรูปได้เนี่ยต้องได้อำนาจรัฐ อาจารย์หมอนก็ยืนยันว่าจะต้องได้รัฐไม่มีอำนาจรัฐแล้วมันปฏิรูปอะไรไม่ได้เหมือนมหาประชาชนที่เรียกร้องทีนี้ข้อสามจะได้อำนาจรัฐทหารต้องออกมารับผิดชอบที่เราพูดกันเนี่ยทหารต้องออกมารับผิดชอบทีนี้ที่เราพูดกันมาก นะครับก็คือว่าทหารจะออกมารับผิดชอบได้ยังไงอยู่ๆยอมออกอยู่ได้ก็มาได้หลายทางหนึ่งประชาชนต้องเรียกร้องประชาชนเรียกร้องซึ่งข้อเสนอของผมอยู่อันหนึ่งถ้ามีการดีเบตกันให้เห็นชัดว่าล้มเหลวแน่รัฐบาลอะไรนี่แน่ท่านนักวิชาการออกมาอย่างนี้แล้วก็ขอให้ท่านพูดให้ดังๆว่ามันล้มเหลวแล้วก็ประชาชนก็ต้องออกมาด้วยไม่ใช่ล้มเหลวนักวิชาการพูดแล้วประชาชนไม่ออกมามันก็ไม่ได้ออกประชาชนยังไม่เคยผมก็ยังไม่เคยได้ยินเสียงเลยก็ออกมาอีกนิดเดียวนี่อาจารย์ ออกมานะครับ
ต้องอาจารย์เรียกต้องอาจารย์เรียกร้อง
นี่ข้อสอง ก็ด้วยกองกำลังต่างชาติเข้ามาในประเทศถืออาวุธยิงคนในประเทศไทยนี่ถ้ามีข้อมูลนะครับ มันถ้าไม่เป็นไรขอบคุณมาก นะ ข้อคอ ก็เกิดจากการจลาจล นะครับมีฆ่าฟันยิงกันก็จะมีภาพอยู่นะครับมันอาจจะเป็นเรื่องการมาเข้ามาจับตัวเนี่ยเข้ามาจับตัวเนี่ยก็จะชุลมุนวุ่นวายไม่รู้ใครเป็นใครอันนี้ก็เป็นเหตุผลอันหนึ่งที่ทหารเราจะต้อง จ้องมองเราอยู่แล้วถ้าเราเป็นอย่างนั้นจริงๆต้องมาออกมาปฏิบัติการได้ แต่ว่าการจะออกปฏิบัติการได้มันต้องเตรียมนะต้องเตรียมนะที่ใครว่าเมื่อกี้ว่าคุณว่าเตรียมผมก็ยังไม่รู้ว่ามันเตรียมกันหรือเปล่า นะครับหรือเขาอาจจะทำแฝงในรูปของการที่มาคุ้มครองที่เขาเรียกร้องให้มาคุ้มครองให้การช่วยเหลืออะไรนี้ก็อาจจะเป็นแผนที่แฝงเราก็ไปทราบอันนี้ก็จะต้องเตรียมก็มีอยู่สี่ประเด็นด้วยกันนี่ผมคิดว่าจากการ พูดคุยกันในวันนี้ ผมก็คิดว่า แถลงการที่เราจะออกเนี่ยอยากจะขออนุญาตออกไปแต่ว่าจะแก้จะไม่ว่ารัฐประหารก็ว่าไปแต่ผมก็คิดว่ามันเราคนที่คนเขากลัวขนาดนี้เขากลัวการรัฐประหาร
ครับ ครับ
นะผมคิดว่าเราเน้นตรงนี้เท่านั้นเองไม่ใช่ว่าเป็นเนื้อหาคือเป็น
เราเลี่ย งนะครับ
ทางจิตวิทยาเราบอกเราไม่ ได้
ครับ
บริหารแต่ว่าการใช้อำนาจเปลี่ยนแปลงมันก็ imply ไปได้
ครับ
imply ได้แต่ที่เราพูดกันนี่เพื่อทางจะ
ใช่ว่าเปลี่ยนแปลงนะฮะ
เลี่ยงเลยครับครับ
เปลี่ยนแปลงอะไรไม่มีแต่เราจะเดินทางนี้ มันจะได้ไหมแต่ส่วนใหญ่ที่สุดที่เราต้องการนี่ก็คือว่าต้องให้ประชาชนออกมาเรียกร้องครับเดี๋ยวนี้ประชาชนยังไม่เรียกร้องเรียกร้องอย่างเดียวคือให้รัฐบาลออกให้รัฐบอกเดี๋ยวนี้ก็ตะโกนกันอยู่บอกว่าทักษิณออกไป
ครับ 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 นี่เขาก็โดนครับ ครับ
ยิ่งลักษณ์ออกไปมันพูดกันอย่างนี้มันไม่ได้
ครับ
เรียกร้องทหารแล้วนะเมื่อ
มีรูปธรรมอะไรฮะ
ล่าสุดเรียกร้องทหารแล้วค่ะออกมา
วานนี้เขาก็เรียก ร้องทหารนะฮะ
เขาเรียกทหารแล้วนะ
เรียกเหรอ
ขอร้อง
เขาเรียกแล้ว
เมื่อไหร่ฮะเมื่อ
กำนันเล็กเรียก
ได้เรียกร้อง
ไหร่ฮะ
ร้
ยัง
อ้อนวอนอ้อนวอน
องทหาร
เมื่อไหร่ฮะ
ให้ทหารออกมา
อ่าก็
อ้อนวอนอ้อนวอนทหารเลย
เมื่อไหร่ฮะ
ให้ดังๆหน่อยให้ดังๆยังไม่ดัง
เอาดังดังดัง
เพิ่งได้ 2 วันนี้เองค่ะ
ยังไม่ดัง ยังไม่ดังเพราะฉะนั้น
ผมยังไม่ได้ยินเลยฮะ
ดังดังดัง
บอกต้อง
ไทยโพสต์พาดหัวใหญ่หน้าหนึ่งเลยให้ทหารออกมา
ไทยโพสต์ใช่ไหมฮะ
ต้องให้ทำอีกต้องให้ทำอีก
เดี๋ยว
โอเคโอเคนั้นแสดงว่าเราได้ผลแล้วไอ้พวกเราที่กระจายกันออกไปเนี่ยมันไม่มาจากที่อื่นหรอกนั้นได้ผลแล้วแต่ว่าฟังหน่อยให้มันแรงหน่อยให้มันแรงหน่อย
อ่าฮะ ครับครับครับ ครับ ครับ
ให้มันแรงหน่อย
ให้มัน
มันต้องแรงทหารต้องแรงที่ออกมานะครับ
ประชาชนครับ
มา
ผมคิดว่า
พาดหัวใหญ่เลยค่ะให้ทหารออกมา
ที่ เราพูดกันเนี่ย
ของเมื่อวานค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวก่อน
ผมก็ยังไม่เห็นนะ
อ่ะเชิญนะเชิญ
ข้อที่สำคัญที่สุดนะครับขอโทษนะครับถ้าผมประมาณการผิดก็จะต้องขอโทษคือผมคิดว่าที่เรามาประชุมกันกลุ่มเล็กๆนี่แหละที่เราเรียกร้องให้ผู้มีปัญญาชนออกมาให้ไอ้คนที่เป็นผู้นำสังคมมาวันนี้ออก
ออกมาแล้วครับออกมาแล้วครับ
มาหลายกลุ่มของคุณหมอประเวศธีรยุทธ์อะไรนี่ก็อยู่ที่นี่
ออกมาแล้วครับ
แล้วก็ที่ไอ้อะไรลุมพินีนี่
คุณต้องออกมาแล้วครับ
อุบลศักดิ์ก็จะมาแล้วดร.อมรมาดร.อนันต์มาเนี่ยก็อาจจะได้ยินเสียงพวกเรานี่แหละที่เรียกร้องให้ท่านออกมาอย่างน้อยสุดก็มาปรากฏชื่อในท่านก็จะมีชื่ออยู่นี่ก็จะทำให้เห็นว่าเป็นความวิตกของท่านผู้นำท่านผู้รู้เพราะว่าบ้านเมืองของเราเนี่ยขาดไอ้เนี่ยรัฐบุคคลเนี่ยรัฐบุคคลที่
เต็มหน้า
number หนึ่งผมคิดว่าคึกฤทธิ์ท่านเสียไปเสียแล้วที่ท่านไม่กลัวอะไรแล้วด่าว่าได้เดี๋ยวนี้ไม่มีใครเคยตวาดได้นะครับก็ดร.อมรมีคนดร.ชัยนันท์ก็ตวาดได้แต่ว่าตอนนี้สุขภาพ
ไม่ใช่
ไม่ค่อยสะดวกก็ท่านก็เก็บตัวเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราอย่าท้อถอยนะครับข้อสุดท้ายเนี่ย
ไม่ ไม่ต้องเก็บตัว ไม่ มีแล้ว
ผมคิดว่าอย่าท้อถอยนะครับที่เราทำไปนี่ที่ไม่พบกันแล้วต่างคนต่างทำเนี่ยเราทำไปเนี่ย
เอานะผมก็เอาอยู่ ลูกน้องผมก็เอาอยู่เชื่อผม
ผมว่าเป็นผลอันหนึ่งนะเป็นผลอันหนึ่งที่สะท้อนกลับมาเนี่ยครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็น
เมื่อวานนี้ท่าน ใหญ่ ให้ทหารออกมา
นิมิตอันดีที่เรามาเจอกันหรือยังมีใครบ้างมีใครบ้างเนี่ยเดี๋ยวก่อนมีใครบ้างเลย
ฟังมาทั้งหมดเนี่ยนะฮะ ผมคิดว่ามันมีอยู่3ประเด็นสั้นๆที่ผมคิดว่าคงเป็นข้อกังวลของทุกท่านอยู่แล้วนะฮะ คือขณะนี้ ความเร่งด่วน ที่สำคัญที่สุดนี่คือเรื่องของความเป็นระเบียบ กฎกติกาของสังคมใช่ไหมฮะ ทุกคนน่ะเขาต้องการความยุติธรรมอะไรต่างๆความอยุติธรรมในสังคมมันมีมากแต่ขณะนี้ มันเป็นเรื่องความเร่งด่วนของว่าทำอย่างไรที่จะให้ สังคมนะฮะกลับสู่ภาวะปกติได้ขั้นหนึ่งสองเรื่องของ เนี่ยคนออกมา 4-5 ล้าน 6 ล้านคนเนี่ยผมมองได้ว่า
ผู้ว่าอะไรนะผู้ว่าอะไรชื่ออะไรพี่ชัย
มันในทางรัฐศาสตร์เนี่ยมันและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ย
ผู้ว่าอะไรพี่ชัยใช่ไหม
ทุกเวลามันมีวิกฤตเนี่ย มันต้องมี opening มันต้องมีประตูที่มันเปิดประตูแห่งโอกาสที่มันเกิดเนี่ยนะฮะขณะนี้มันเปิดอย่างกว้างมากเลยนะฮะทั้งสำหรับประชาชนและสำหรับกองทัพที่ท่านจะนำไปพิจารณานะครับนะเพราะว่านานเข้าเนี่ยมันจะแคบลงอีกครั้งนะฮะมันไม่ใช่เปิดอยู่ตลอดเวลาและสุดท้ายเนี่ยที่ผมเป็นห่วงนะทุกคนก็บอกแล้วมันมีเริ่มมีการแทรกแซง
แล้วก็มี การมี
อะไรชายใส่ชุดดำคนเขมรคนอะไรเข้ามา
แล้วก็ อะไรนะอะไร
คือในวิกฤตทุกครั้งเนี่ยของทุกประเทศเนี่ยนะรวมทั้งของไทยเนี่ย เราตอนนี้เราเสี่ยงมากต่อการแทรกแซงจากภายนอกมากนะฮะการแทรกแซงเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นแบบ แทรกแซงโดยตรง มันมีทางอ้อมได้แทรกแซงโดยตรงเนี่ยอย่างที่ถ้าจริงข่าวที่ว่ามีคนเขมรเข้ามาอะไรเนี่ยอันนี้คือการแทรกแซงโดยตรงเลยนะฮะจากต่างชาติที่เข้ามาโดยการกวักมือของรัฐบาลเองนะครับแทรกแซงโดยทางอ้อมเนี่ย ประเทศที่เราถือว่าเป็นมิตรของเราเนี่ยนะฮะ ประเทศตะวันตกทั้งหลายเนี่ยเป็นมิตรเราไม่ต้องการเป็นศัตรูเขาเป็นมิตรมาแต่อย่าเห็นว่ามิตรเนี่ย ในที่สุดแล้วเขาก็จะดูแลผลประโยชน์ของเขาเป็นอันดับแรกนะฮะและมิตรเนี่ยจะแทรกแซงเราในทางอ้อมมากผ่านทางสื่อโดยตรงบ้างทางอ้อมผ่านทางบุคคล ในคณะรัฐบาลเขาสสสวเขานะครับนะเนี่ยล่าสุดนี่โฆษกกระทรวงต่างประเทศสหรัฐก็เพิ่งออกแถลงการเมื่อวานนี้นะฮะบอกว่าการที่มีคนไป ปิดล้อมไม่ให้มี การใช้ไปหย่อนบัตรเลือกตั้งเนี่ยถือว่าเป็นการ ฝ่ายมวลมหาประชาชนเนี่ยต่อต้านประชาธิปไตยไม่เป็นประชาธิปไตยเพราะไปขัดขวางไม่ให้เกิดการหย่อนบัตรพูดอย่างเนี้ย ในหลักการเราก็ถูกอะแต่ว่าถ้าเราดูข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยนะครับ เขาไม่ได้เรียกร้องขัดขวางการเลือกตั้งนะแต่เขาคิดว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่การเลือกตั้งไม่ได้แก้ปัญหาสำหรับประเทศไทยนะแต่ฝรั่งมันจะไม่ฟังอันนี้หรอกครับเพราะเขาก็จะสนับสนุนระบบรัฐบาลที่เขาต้องการสนับสนุนนะฮะเพราะงั้นการแทรกแซงเนี่ยมันจะมีมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะและถ้ามีการเลือกตั้งนะฮะมั่นใจได้เลยนะฮะว่าทุนจาก Wall Street นะฮะทุนจาก Wall Street เนี่ยนะครับนะฮะและจากลอนดอนเนี่ยจะทุ่มให้พรรคเพื่อไทยอย่างมหาศาลที่จะซื้อประเทศไทยได้ นะฮะอันนี้มันทำกันมาในอดีตสมัยยุคสงครามเย็นมันก็ทำมานะฮะ โดยตรงใช้ทหารยุ CIA ให้ทำรัฐประหารอะไรให้เพราะถูกมองว่าเป็นซ้ายเป็นคอมมิวนิสต์นะฮะแต่ทุนเนี่ย ต่างชาติเนี่ยมันสามารถทุ่มให้ในอดีตมันมีแยะหลายประเทศที่แพ้เลือกตั้งเพราะทุนต่างชาติเข้ามานะครับ
ไอ้